ส้มปลาพี่น้องส้มปลา คั้นมื้อวานนี้พี่น้อง Mae ath ไลฟ์สดมื้อวานนี้คั้นส้มปลา มันฮ้อนก็เลยเป็นไวพี่น้อง ฮ้อนสุดๆมื้อวานนี้พี่น้องเลยเป็นแล้วเป็นแล้วนี่เป็นแล้ว แข็งเกเดเลยพี่น้อง แข็งเกเดเลยนี่พี่น้อง ผู้บ่มักส้มปานใดอะพอดีพี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้องส้มปลามากินนำข่อยเด้อพี่น้องเอ๋ยมากินนำข่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย เป็นแล้วเป็นแล้ว คั้นมื้อวานนี้พี่น้อง Mae ath ไลฟ์สดมื้อวานนี้ เป็นแล้วพี่น้องเป็นแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ เอากระเทียมสด กัดเข้าไปพี่น้อง หมากเผ็ด ขี้หนู กัดเข้าไปพี่น้องก็สุดยอดความแซ่บส้มปลาพี่น้องเด้ พี่น้องมามาพี่น้องมาส้มปลา Mae ath คั้นเมื่อวานนี้ เป็นแล้ว สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย คั้นเมื่อวานนี้พี่น้องนี่พี่น้องนี่ สุดยอดเลย มันฮ้อนเมื่อวานนี่ก็เลยเป็นไว พี่น้อง สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด อร่อยจังเลย มามาพี่น้องมามากินนำข่อย พี่น้องส้มปลา แซ่บแซ่บ Mae ath ไลฟ์สดเมื่อวานนี่เด้พี่น้องเฮ็ดส้มปลาน่ะ มื้อนี้ก็เลยได้กินพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็เลยได้กินพี่น้องเอ๋ยแซ่บสุดๆเลยมื้อนี้ กัดกับหมักเผ็ดขี้หนู พี่น้องนี่สุดยอดเลยสุดยอด กระเทียมโทนพร้อมพี่น้องกัดกุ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 ดเข้าไป ก็สุดยอดแซ่บเลยพี่น้องพี่น้องมามามากินนำกัน ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้าชมเข้าเชียร์ขอบใจหลายๆโชคดีร่ำรวยเด้อ ขอบใจขอบใจบาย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 